มา บรรยากาศชิวๆ นี่แจ่วฮ้อนๆ ไอ้แจ่วเพี้ยขมๆ ครับเนี่ย แจ่วเพี้ยขมๆ ลองเบิ่งเสือกยูทูบเขาเฮ็ดแนวใดนี่ ไอ้ไส้ตันเนาะ กับน้ำซุปฮ้อนๆ นี่ ซุป ต้องเว้าหลาย เว้าหลายมันโดน หิวข้าว ข้าวเหนียวปั้นบักใหญ่ๆ อยู่ไสน้อข้าวเหนียวกู ข้าวเหนียว ต้องเว้าหลายพี่น้องเอ้ย มันหิวข้าวตั๊ว เว้าหลาย ซดน้ำก่อน ซดแจ่วก่อน แซ่บ แซ่บแซ่บพี่น้อง ไส้ตันนี่ หัวดกหมูเขาเอิ้น ขมๆ สุดยอดพี่น้อง บรรยากาศ เดี๋ยวมื้อรุ่นตั้งกล้องใหม่อยู่ มันเตี้ย ครั้งแรกเลยที่ผมมันตั้งกล้อง เห็นหน้ากล้อง เบิ่งพี่น้อง นี่เบิ่ง มึง ตำบ่ กล้อง แจ่วเพี้ยขม เผ็ดๆ ผักกาดมันหอม หอมบ่ บ่เห็นบ่ แข้งขาสิบ่ กล้องโทรศัพท์มันคือกล้องนั่น บ่แรงหรอกเนาะ เบิ่งแต่แนวกินนี่พอแล้ว ปีกไก่ต้มเปื่อยๆ เห็นคนจีนเขากินเนาะมันจั่งเป็นตาแซ่บเนาะ นี่ครับนี่ พี่น้อง คุย คุยนี่ คุยจั่งซี้นี่ คุย จ้ำ บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อเลยพี่น้องจั่งซี้ สนับสนุนแหน่เด้อ กดไลค์กดแชร์กันนำแหน่ก็ได้ดอก กดติดตามแหน่เด้อพี่น้องเด้อ เพิ่งเฮ็ด เพิ่งเฮ็ด ลองเบิ่ง ยูทูบเบอร์ ตัวเขาว่า เดี๋ยวต้องหาโต๊ะมาตั้งเฮ็ดมาดีๆ กันนะบัดนี้ ไส้ตันพี่น้อง โอ้ แซ่บเลย แซ่บ แซ่บ เฮ็ดกินมา บรรยากาศอยู่เฮือน ข้างล่างก็เป็นเตาย่าง บ้านก็ย่างหมู กินโลด นี่ก็ฝากติดตามผู้บ่าวบ้านนะครับเด้อ บ่าวกาฬสินธุ์ ปีกไก่ จิ้มขม ขมเติบเลย นี่จิ้มมันนี่มันจะใหญ่โพดเนี่ย มันต้องสีออกก่อน จิ้ม เฮ็ดใหม่ บ่เข้าท่าปานใดมื้อนี้ แต่ก็สิลงคือเก่านั่นล่ะ มีคนเบิ่งก็สิเฮ็ดไปซื่อดอก เทื่อมีคนเบิ่ง แซ่บ เข้าท่านะ หมูเลย ในการ ในการ เข้าท่าพี่น้องเอ้ย ลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อ ผู้ใดก็ได้ บรรยากาศเข้าท่าดีเด้ ซดน้ำ ลองคอจักหน่อย เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะปรับปรุงให้มันดีขึ้นนะครับเด้อ สวัสดีครับ คลิปนี้กราบลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม ฝากกดไลค์ติดตามซับสไครบ์ให้ด้วยครับเด้อ ในช่องนะครับ